วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร ตั้งอยู่แขวงบรมมหาราชวัง ถนนท่าพระจันทร์ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหาร ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถโปรดเกล้าให้ปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ มีฐานะเป็นพระอารามหลวงแห่งแรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ในพระอุโบสถประดิษฐานพระประธานพระนามว่าพระศรีสังเพชร เป็นพระพุทธรูปก่ออิฐถือปูนลงรักปิดทอง ที่สมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถทรงเคารพศรัทธาสูงสุด ในพระมณฑปมีพระเจดีย์ทองศรีรัตนมหาธาตุซึ่งเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุในวิหารหลวงประดิษฐานพระศรีสักยมุนีหรือพระโตเป็นพระหล่อด้วยโลหะสำริดที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งเดิมเป็นพระประธานอยู่ในพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุสุโขทัยและในพระวิหารมีพิพิธภัณฑ์วัดมหาธาตุซึ่งสะสมพระพุทธรูปและสิ่งของโบราณต่างๆ ให้รับชมอีกด้วยครับ